สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับช่องหนูนะจ๊ะชวนกินข้าวอีกนะคะ วันนี้เราได้อะไรกิน วันนี้ได้ผัดซีอิ๊วค่ะ ผัดซีอิ๊วแล้วก็มี อ่าถั่วฝักยาวกับ อะไรนะ ผักลิ้นฟ้าเนาะ ผักลิ้นฟ้า มาจิ้มกับน้ำพริกแจ่วบองค่ะ อร่อยแซ่บหลาย มามากินข้าวน้ำกันจ้า วันนี้ ซื้อมาจากตลาดนัดนะคะ ผัดซีอิ๊วซื้อโอ้ยแผ่นดินไหว กินข้าวด้วยกันนะคะ อืม แซ่บหลาย ผักลิ้นฟ้าผักลิ้นฟ้า จิ้มตุ้ยพริกแจ่วบอง อืมแซ่บหลายจ้ะ ขมดี ส่วนฝักยาวจิ้มพริกแจ่วบองกระแซ่บนะคะ พริกแจ่วบองหมูเห็ด แซ่บคือเก่า อืม มื้อนี้กินง่ายๆจ้า กับข้าวมีน้ำพริกก็แซ่บเลย มากินข้าวแลงนำกันจ้า มื้อนี้กินอาหารง่ายๆ ยามหิวกินอันหยังก็แซ่บ ผักลิ้นฟ้า ทั้งขมทั้งเผ็ด ก็แซ่บอยู่ <laughs> มื้อนี้ตั้งตั้งกล้องแนวใหม่จ้ะ จะได้เห็นอาหารชัดๆ บ่แม่นแนวใหม่ดอกจ้า ผู้อื่นเพิ่นก็ตั้งมาหลายละ <laughs> มื้อนี้หิวข้าวอีหลี กินอิหยังก็แซ่บ
แซ่บอีหลี
แซ่บอีหลี ถั่วฝักยาวจิ้มน้ำพริกจะบองแซ่บคัก หมดแล้วจ้า หมดแล้ว มื้อนี้กินข้าวได้หลาย หลายก็สุดเทื่อ หิวข้าวขนาดมื้อนี้โอ้ย เนี่ย เนี่ยหมดแล้ว ขอโทษด้วยจ้ะ ขอโทษขออภัย อิ่มแล้วจ้ามื้อนี้ มื้อหน้ามากินข้าวนำกันใหม่เด้อจ้า มื้อนี้ไปก่อนเด้อจ้า